โยโย่สวัสดีครับ วันนี้เทรดโรนินมาอีกแล้วนะครับ มาวันอาทิตย์นะครับ คือเตรียมตัวเทรดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 3 เดือน 10 ครับ ปี 65 นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวเทรดกันว่าจะเป็นแนวทิศทางไปทางไหนครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างรวดเร็วนะครับ เรามาเริ่ม time frame 30ดูครับ30 นาทีนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมพูดไปแล้ววันศุกร์ครับ ขึ้นไปตามสูตร แต่มันไม่ทะลุครับ ไม่ทะลุ high เดิมครับ คือแนวต้านนะครับ ไม่ทะลุแนวต้าน มันก็กลับตัวลงมาครับ กลับตัวลงมา เห็นไหมครับ กลับตัวลงมาแล้วเป็นไงอีกครับ ทะลุ low เดิมครับ เดี๋ยวผมเขียน high low ใหม่กัน high low แล้วก็ low ครับ อ่ะ แล้วก็ทะลุ low ลงมาแต่ยังไม่เกิด low ใหม่นะครับ แต่ว่ามันทะลุลงมาแน่ๆครับ ตามกราฟคือตามแท่งเทียนคือทะลุแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นขา sell แล้วนะครับ แต่ว่ายังไงก็มันข้ามไปเสาร์อาทิตย์มันอาจจะมีข่าวอะไร ผมก็ยังไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ครับ เพิ่งมาเปิดดูกราฟเหมือนกันเลยครับ เรามาถ่ายคลิปเลย เปิดกราฟปุ๊บถ่ายคลิปปั๊บเลยครับ ไม่ได้ดูกราฟเหมือนกันครับ โอเคครับ เรามายก low ยก high แต่ถ้าเป็นแนวนี้เราก็สามารถถ้าเป็นผมก็คงไล่ราคาได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องระแวดระวังดีออกอาจจะไม่ได้ออกหลอดเต็มที่นะครับ เพราะว่าต้อง safe safe หน่อยถ้าอยากเล่นวันจันทร์นะครับ เพราะวันจันทร์ก็เป็นวันเปิดตลาดแล้วก็เอากลับเลยครับ Fibo กลับมากลับด้านเลยครับ มาเป็น <coughs> ศูนย์ศูนย์อยู่ข้างล่าง100อยู่ข้างบนคือเราจะเล่นขา sell แล้วครับ sell แล้วครับ sell แล้วก็ตีเลยครับ ถ้าราคามันชนมันอาจจะอยู่ที่ชนแล้วก็กลับไปไม้ที่หนึ่งไม้ที่สองไม้ที่สามก็ว่ากันไป แล้วก็จะกลับไปอีก stop loss ก็อยู่แถวประมาณนี้ครับ อันนี้คือ time frame 30 นะครับ ว่ายังไงก็ลองไปดูครับ แต่นี่คือ แต่ว่าผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งเล่นหนักมากนะครับ แล้วก็ถือสั้นไว้ครับ อาจจะเป็น TP ที่หนึ่งจบเกมครับ TP ท้ายก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าแนวโน้มน่าจะเป็นนี่ครับขา sell ครับแนวโน้มตี Fibo ไล่ราคาได้เลยครับ น่าจะนะครับ น่าจะ <laughs> ใช้คำว่าน่าจะดีกว่า เพราะว่าผมถ้าเป็นวันจันทร์วันอังคารนี่ผมบอกเลยว่ามันน่าจะ sell ไปต่อลงต่อเลยครับ เอาขนาดนั้นแหละครับ เพราะว่าเราไปดูtime frame อื่นด้วยครับ ว่าความแน่ใจว่าเป็นยังไงครับ มาดูครับ ต่อไปมาดู time frame ชั่วโมงครับ time frame ชั่วโมงของเรา1ชั่วโมงของเราก็เหมือนกันครับ หลุด low แต่ว่ามีแนวรับครับอย่าพึ่งครับ มีแนวรับนะครับ แนวรับที่ราคานี้นะครับนะอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มีแนวรับราคาสีเหลืองนะสีเหลืองนี่1661 22 ครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ผ่านเหมือนเดิมครับ มันก็ต้องกลับครับ stop loss อะไร TP ก็ให้ดีเดี๋ยวโอ้ตัวผมขีด หาคนตรงว่าขีดตัวอันนี้ผิดนะครับ เดี๋ยวผมขอนับ low นับ high กันก็กันก่อนแล้วกันนะครับ low high ครับ low ครับ high ครับ high ไม่ผ่านนะครับ กลับตัวนะครับ ชึบ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยน Fibo ครับกลับด้าน กลับด้านกลับด้านกลับด้านลบทิ้ง <laughs> นี่ดูครับเหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันหลุดลงมาแล้วครับ แต่มันมีแนวรับนี่ครับ นี่ครับแนวรับ แต่ว่ามันก็เป็นแนวรับเล็กๆ น่าจะผ่านได้ หรือยังไงหรือกลับมาย่อทำราคาก่อน ถามว่าเป็นผมก็เหมือนกันกับ 30 นาทีครับ ตี Fibo เอา อะไรครับ เอา 00 ลงล่างครับเพราะเราจะเล่นขา sell เอา100ขึ้นข้างบนครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าราคามันวิ่ง วิ่งขึ้นไปฟืบมาเปิดออเดอร์เรา แต่ก็เหมือนเดิมครับ อย่าเล่นให้หนักแล้วก็ออก stop loss ให้แน่นอนนะครับ ถ้ายืนอยู่ได้ stop loss 2จุดนี้ TP ก็สั้นๆได้ครับ นี่ครับ ก็แล้วแวดระวังหน่อยครับ เพราะว่าเป็นวันจันทร์ครับ มันก็ไม่แน่การกราฟมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ก็ผมก็ให้ภาษีคือแนวโน้มไปขา sell นะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งออกไม้หนักนะครับ ดูกราฟก่อนครับ ดูเหตุการณ์กราฟก่อนว่าจะเป็นยังไง ถ้าวันจันทร์ออก sideway หรือยังไงนะครับ ก็เก็บสั้นๆไว้ก่อนครับทำกำไรไว้ก่อนครับ ยังไงก็ขอให้เข้าไปแล้วทำกำไรนะครับ อย่าเข้าไปแล้วขาดทุนแล้วกันครับ โอเค มาต่อที่ time frame 4 ชั่วโมงครับ time frame 4 ชั่วโมงกันเลย ไปอย่างรวดเร็วครับ time frame 4 ชั่วโมงของเรา อ๋อ ดูกราฟนี่ครับ time frame 4 ชั่วโมงที่มีความไม่แน่ใจครับ ว่ามันน่าจะดันต่อหรือเปล่าครับ <laughs> มันอยากจะย่อลงมาตั้งหน่อยแล้วก็ขึ้นไปต่อหรือเปล่า เรามาขีด low ขีด high กันครับ เรามายก low ยก high กันขีด low ขีด high ของเรา เดี๋ยวนะครับปึ๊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 บ low high low high ครับ นี่ครับ เป็นยังไงครับ time frame 4 ชั่วโมงก็ ชี้ชัดว่า น่าจะไปต่อครับ หรือจะย่อมาทำราคาก่อนนี่แหละครับ ผมเรียกว่าอย่าเพิ่งออก ไม้หนักนะครับ เพราะแนวโน้มของ4 ชั่วโมงมันก็ยังพูดตรงๆว่า มันก็น่าจะดันแต่ว่ามันก็โดนแนวต้านนะครับ ตรงนี้ครับ กดไว้อยู่นะครับ ถ้ามันหลุดนี้ได้นี่ก็มีสนุกครับ4 ชั่วโมงคือมีโอกาส buy เหมือนกันนะครับ แต่แนวโน้มมันก็ พูดตรงๆว่า ยัง buy อยู่นะครับ4 ชั่วโมงมีแนวโน้มที่จะ buy นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเหมือนกับที่ผมเล่นครับเอาอย่างนี้พอยก low ยก high ขีดซิละปึ๊บ เดี๋ยวผมขอตี Fibo นะครับนี่ครับกลายเป็นแบบ คนละแนวทางไปเลยครับ เพราะตอนนี้มันหลุดยังไงครับ หลุด high เดิมนะครับ นี่ครับหลุด high เดิมไปสร้าง high ใหม่ครับ ไปสร้าง high ใหม่เรียบร้อยแล้วเราต้องตี Fibo ครับ อันนี้คือ4ชั่วโมงนะครับ ตีศูนย์ขึ้นข้างบนครับ รออยู่ข้างล่างนี่ครับเป็นยังไงครับ นี่นะครับผมเลยว่าถ้าเล่นสั้นหรือเล่นอะไรต้องระแวดระวังนะครับ ว่าไม่ใช่ว่าไม่แลระแวดระวังนะครับเพราะว่า4ชั่วโมงแท่งกว่าจะ4ชั่วโมงครับ อันนี้คือแท่งแต่ละแท่งคือ4ชั่วโมงนะครับอาจจะกลับเทรนหรือมาเปิดออเดอร์แล้วดีดขึ้นไปอีกได้ จินตนาการสำคัญกว่าความคิดครับ <laughs> เนี่ยครับถ้าเป็นแบบนี้ลงมาปื้อเปิดออเดอร์ถึง3ออเดอร์แล้วดีดขึ้นไปอีกเหรอครับถือทะลุเลยหรือเป็น sideway อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็ไม่แน่นะครับ ผมก็เลยมองว่า ยังไงก็ระแวดระวังไว้ครับไม่ใช่ว่าไม่ระวังเพราะว่า4ชั่วโมงมันก็เป็นเทรนที่ใหญ่ครับ ถ้าเล่นตาม4ชั่วโมงก็ออกไม้อย่างนี้นะครับ ตามนี้นะครับราคา ไม้ที่1ไม้ที่2ไม้ที่3 T1 T2 T3 ครับ แล้วถ้าหลุดจริงๆ stop loss ที่นี่ครับ นี่คือหลุดกลายเป็นขา sell อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขา sell อีกครั้งหนึ่งกลายเป็นลงอีกครั้งหนึ่ง แต่ถามว่า ถ้ามาเล่นตอนนี้ขา buy ก็ TP ก็สำคัญเหมือนกันครับก็คือระแวดระวังเหมือนกันครับ เพราะว่ามันไม่ได้ชี้ชัดบอกบ่งชัดขนาดนั้นนะครับ เพราะ4ชั่วโมงก็เผยว่าเหมือนกับ มันจะไปต่อนะอย่างนี้ครับ ขอลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปเรามาดู time frame วันเลยครับ day เลยครับ day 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 ของเราครับ day ของเราเป็นยังไง day ของเรา ยังไงก็ดูแบบ มันก็กดลงจริงๆอ่ะขีดให้ดูอีกครั้งอีกครับ high low high low high แล้วก็ low ไปเลยครับนี่ครับดูครับมันก็ ขา sell ครับ ยังมาครับแล้วไม่ผ่านตัวนี้ครับต่อให้ผ่านก็ต้องยังมีตัวนี้อีกว่าจะกลับเทรนหรือเปล่าครับ ใครเล่นก็เหมือนเดิมครับ ออกออเดอร์1ไม้ครับผมก็ได้มา1ไม้แล้วครับ <laughs> 2ไม้อันนี้คือยัง เล่น time frame วันนะครับถ้าจะเล่นนะครับ ก็เหมือนเดิมที่ผมบอกครับ มันก็ยังไม่ทะลุตัวนี้ก็น่าจะไปต่ออีกตัวนี้ก็น่าจะลุ้นยังมีอีกลุ้นอีกหลายช็อตนะครับ ยังไงนะครับนี่คือ time frame วันนะครับก็ยังเป็นขา sell เอาตามที่ผมวิเคราะห์ไว้นะครับ อย่างนี้ครับ ปึ๊บเดี๋ยว ตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ time frame เล็ก แนวโน้มนะครับแนวโน้มแต่ละ time frame ของผมนะครับ แนวโน้มครับ แนวโน้มคือ time frame 30 คือ sell มาครับ time frame 1 ชั่วโมง sell มาครับ time frame 4 ชั่วโมง buy ยังยืนอยู่ครับ แล้ว time frame วัน sell ยังมาครับ นี่ครับ ถ้าตามบทตามเกณฑ์ตามบทตามบาทก็ <coughs> แล้วแต่ใครจะเข้านะครับ เข้าแต่ว่าช่วงนี้เข้าก็ต้องออกไปนะ เพราะว่า2 time frame นี้ก็โดน4 ชั่วโมงกด แต่4 ชั่วโมงก็ต้องโดนวันกด มันยังไม่แน่ชัดครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใครจะเข้าผมก็มองว่ายังไงก็ลองเข้าระยะสั้นดูครับจะตั้ง stop loss มีกฎตัวเองที่แน่นอนนะครับ ว่าจะเล่นไปทางทิศทางไหนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ ดูกันครับ แต่ว่าก็ต้องดูข่าวแล้วแวดระวังด้วยครับว่าข่าวจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ข่าวก็เดือดๆกันเยอะครับ เรื่องค่าเงินโอ้โห เยอะมากครับ ทั้งสงครามอีกโอ้โหเยอะมากมายจริงๆเอางี้แล้วกันครับ ขอให้มีความสุขในการเทรดและทำกำไรกันเยอะๆนะครับ ครับสวัส ดี ครับ